สวัสดีค่ะพักกองมาเมานางงามกันค่ะแม่
สวัสดีจ้า ไม่เมาได้ยังไงอ่ะวันเนี้ย
เออมันยังไงวันนี้มีอะไรวันนี้แบบ
วันนี้คือรอบของการ
อุ้ย เออ
Preview Day
เปิดตัวสามสิบคนสามสิบสาวงาม
ลงมาจากบันไดเลื่อน
บันไดเลื่อนและกลับขึ้นไปกับบันไดเลื่อน
และก็ล่วง
ล่วง และล่วงและล่วง
ทำไมถึงล่วงอ่ะ
ทำไมรอบเปิดตัวสามสิบคน
จึงใจจึงจิต
Preview Day
ใช่เป็นรอบ Preview Day
แล้ววันนี้หลายคนคือแบบลุกจึ้งมากมึงวันนี้สีชมพูใช่ไหม
อืม อือหือ
สีชมพูสามสิบคนเดินลงบันไดเลื่อนมาแม้ว่าใครแย่งซีนสุด
คนที่ชุดใหญ่ที่สุด
ขอขอสามคนนะแย่งซีนทั้งสามคนตอนเนี้ย
แองจี้อีกแล้วแองจี้อีกแล้ววันนี้
เมื่อ เมื่อวานเมื่อวานแองจี้เป็นไง
ผมเปียแบบชมพูเวอร์วันนี้ชุดใหญ่เวอร์
<laughs> เอออีดอกแองจี้ใช่ไหมอีกคนหนึ่งกูให้ใครด้วยว่า
อืม ใช่
บังทุกคนลีน่า
<laughs>
เดินลงบันไดมารอบแรกนางลงใช่ป่ะนางเป็นศูนย์สองแล้วฮะ เอ็ม ยู ที ศูนย์สองเดินลงมาเว้ยบังข้างหลังและรอบขึ้นอ่ะทุกคนขึ้นแล้วนางต้องอยู่ข้างหน้าไม่งั้นบังคนหมดเลยขึ้นไปไง
อืม คือถ้านี่เป็นคนที่อยู่ข้างหลังจะแอบหยุมหัวเบาๆโกรธ
อีดอก
เพราะว่าบัง
แล้วก็อีกคนหนึ่งแม่อะ
จะไม่พูดก็ไม่ได้อีกเพราะว่าชุดตั้งกว่าเขาเลย
ใคร ใครอ่ะให้พูดเลยให้พูดเลยค่ะ
นิกลีนิกใจ
<laughs> เอ
มาเป็น glitter สดใสวิบวับ
อ ชมพูดำอะไรอย่างนี้ก็
อื มก็ถือว่าฉลาดที่จะเลือกชุดนาน้องอ่ะ
ใช่ขายความต่างและให้คนเห็นว่าเออเนี่ยนางแต่งแบบนี้นะ
อืม อืมเพราะว่าถ้าเกิดมาแบบชมพูทั่วไปก็คือจะจะกลืนน้องก็เลยมีความคิดว่าถ้าเราเป็น
เออ อืม
glitter ดูล่ะจะสร้างความโดดเด่นให้กับน้องได้หรือไม่ซึ่งก็ได้ก็ถือว่าเป็นของตัวเองในการในการเลือกชุดวันนี้
อืม ใช่อุ้ยกูจังหัวไม้มากเลยอะ
หัวไม่เหมือนหัวอะไรคะ
<laughs> อีดอก
มึงมันเปิดอยู่ปะเนี่ย
เปิดเปิดอยู่มันมันแวบแวบนี่ไง
แวบแวบแบบแบบตรง
มันแวบอยู
มันไม่แวบมันปิด
่ <laughs> บ้ามันก็เปิดอยู่มัวเสียงเข้าปะล่ะ
ไม่เข้า ต้องยังไงเอ่ยอันนี้ต้องยังไง
ดูใหม่ค่ะสต็อปดิอืม
จริงๆรอบ Preview Day อ่ะมันเป็นเหมือนรอบที่เราต้องแสดงตัวตนของเราออกมาให้กับพี่ๆนักข่าวพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็คนที่เขาดูอยู่ในปีนี้ได้รู้จักตัวตนเรามากขึ้น
อืม ใช่ ใช่ว่าเป็นยังไง
ผ่านการแต่งกายทำผมเสื้อผ้าต่างๆแล้วก็การแสดงทัศนคติเชิงลึก
อ่ะ อันนี้สำคัญมากเพราะว่าตอบอะไรไปคนจำได้ใครบ้งคนจำได้ใครช็อตไมค์คนจำได้แต่วันเนี้ยไม่มีใครช็อตไมค์
อืม อืม
อันเนี้ยดี
พอทุกคนเตรียมตัวมาดี
ใช่เพราะว่าแม่ปุ้ยเหมือนกับว่าให้ทุกคนอะเตรียม keyword หรือว่าเตรียมคำถามของแฟนนางงามอะไรอยู่แล้ว
สิ่งที่อ่าสิ่งที่เราจะมาพูด present ในวันนี้
ใช่สิ่งที่รู้สมมติว่าเป็นนางงามสิ่งแวดล้อมก็พูดเรื่องสิ่งแวดล้อมไปเลยเป็นนางงามรักเด็กก็พูดรักเด็กไปเลยอะไรอย่างนี้
อืม ใช่ซึ่งแต่ละคนก็จะมีจุดเด่นที่เป็นคำของตัวเองหรือเขาเรียกว่าเป็น key point ของตัวเองอะเนาะ
อืม อืม
แสดงออกมาในวันนี้ซึ่งแต่เราก็จะได้รู้จักกับตัวนางงามมากขึ้นผ่านผ่าน
ใช่
keyword เหล่านี้ในวันนี้ของของตัวเขาเองอะนะ
เออ และวันนี้แม่ความเห็นส่วนตัวเราสองคนความเห็นส่วนตัวของกระเทยกองถ่ายนี่แหละ
เออ เออ
แม่ว่าใครชายสุดยิ้มพูดแล้วแบบสวยพูดแล้วกินใจพูดแล้วมึงสวมมงเหอะ
คนเดียวที่ทำให้ฉันขนลุกได้เลยวันเนี้ยขนลุกที่พอแบบได้ยินนางพูดคือเปปปี้
เออ ใคร อืมอืม เฮ้ยจริง
เปปปี้คือคนที่ทำให้เราขนลุกแบบขนหัวตั้งชันขึ้นมาแบบ
อุ้ยมึงแม่ขนลุก พูดขนลุก เออ เออ
วูบเลยอะจริงๆไม่รู้หรอกว่าพูดว่าอะไรอะ
เออ
เราไม่รู้เพราะเราแปลไม่ออก
แปลออกบางคำที่เวลาคนพิมพ์คอมเมนต์นะ
อืมแต่เราไม่ได้เราไม่ได้สนใจเลยว่าเขาพูดอะไรแต่เราสนใจเลยว่าแบบทำไมผู้หญิงคนนี้พูดเรากินใจจัง
<laughs> แต่ก็ อืม
มันกินเข้าไปถึงแบบก้นหัวใจแบบข้างในแบบลึกๆเลยอะ
มัน มันลบภาพที่ตอนแรกคิดว่านางอ่ะพูดภาษาไทยไม่ได้ไปเลยลบไปเลยอ่ะ
เรื่องนั้นเราลืมไปเลยนะ
ลืมไปแล้วว่าพอวันนี้คือแบบ
มันมันลืมไปแล้ว
ทุกอย่างมันสตาร์ทใหม่เปปปี้ขึ้นมาแต่ทรงผมมันแม่
อ่ะอันนี้นึงอาจจะเป็นเรื่องของทรงผมที่มันอาจจะดูแบบยุ่งยุ่งหน่อย
<laughs> แต่ แต่ไม่ติดเลยเวลานางพูดขึ้นมากูไม่ติดอะไรแล้ว
เป็นคนที่ยิ่งพูดยิ่งสวย ยิ่งพูดยิ่งชาย
เออ
ยิ่งพูดยิ่งมี charisma มีเสน่ห์ต่อให้ผมจะเป็นยังไงก็ตาม
ใช่
ต่อให้ชุดจะเป็นยังไง ต่อให้หน้าจะเป็นยังไงแต่พอพูดแล้วทำให้คนดูได้
เออ
หยุดดูได้อันนี้คือสิ่งที่สิ่งที่นางงามหลายๆคนน่ะอยากจะมีแต่ไม่มีแต่ว่ามีในตัวเปปปี้และอีกอย่างที่สำคัญคือเรื่องของความเป็นธรรมชาติของเปปปี้
อืมมีเสน่ห์ ใช่ อ้าวโห อันนี้ที่สุดอันนี้ที่สุดจริงๆจริง
คนอะไรธรรมชาติได้อะไรขนาดนั้นวะ แม้กระทั่งจังหวะการฟังคนที่เขาเข้ามาถาม หรือคนที่เขามาถามเป็นเด็กอะเนาะ
อ่าเอ้ยอันนี้น่ารักมาก
สิ่งที่ภาษากายที่เปปปี้แสดงออกมา เราไม่รู้สึกว่านาง fake เลยแม้แต่นิดเดียว ทุกอย่างมัน
อืม
real มาจากข้างในเลยจริงๆ
อืม
การแสดงอากัปกิริยาท่าทางหรือว่าความรู้สึกหรืออะไรอย่างเงี้ย
สายตา อะไรอย่างเงี้ยที่สุด
มันคือความ real อ่ะ คนนี้ real จังเลยอ่ะแล้วหลอกกระเทยไม่ได้ด้วยนะ
ที่สุด
พอ real แล้วคือมันรู้เลยว่า real
ใช่มงได้ติดไหม
ไม่ติด
ไม่ติด
วันนี้เปปปี้ไม่ติดที่
ไม่ติดจริงๆไม่มีเท่ากับนะไม่มีเท่ากับแต่ไม่ติดเลย
ที่จะมง ถ้ามงก็คือไม่โกรธ
เออ ใช่ไม่โกรธตัดภาพออกแค่ว่าจะลองเอาไหมหรือยังไงแล้วแต่เลย
อืม อืม ใช่ นั่นแหละ
คนต่อมาให้เลยค่ะคนนี้ไม่ชอบ
คนที่จะให้คนต่อไปในวันนี้ที่ทำให้ฉันจึ้งด้วยเหมือนกันคือนิกลีน
เออ อันนี้แน่นอนของของแน่นอนอยู่แล้ว
จริงๆเราค่อนข้างรู้แล้วว่านิกลีนอ่ะสามารถพูดในลักษณะที่เป็น
อืม
native speaking ได้ได้ดี
อืม
แต่ในวันนี้ก็ยอมรับว่านิกลีนก็แอบมีความประมาทอยู่เหมือนกัน แอบมีความแบบเกรงๆอยู่เหมือนกัน
ใช่ เพราะว่าการพูดเหมือนนิกลินออกมาพูดเหมือนพูดหน้าชั้นเรียนต้องหลับตาฟัง
ใช่แล้วก็ยังมีจังหวะที่น้องแบบสะดุดอยู่นิดนึง
อยู่ อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ
อ่าความเห็นส่วนตัว
อ่า
คือถ้าวันไหนน้องดีก็จะบอกน้องดีถ้าวันไหน่น้องรู้สึกว่ามันมีคนที่ดีกว่าน้องก็จะบอกคนนี้ดีกว่าน้อง
ใช อืม
อืม เราไม่ได้อวยแบบอย่างเดียว เราก็ต้องดูเหตุตามหน้างานด้วยเนาะ
ถูกและอีกคนหนึ่งมึงจะบอกว่าคนเนี้ยเป็นตัวเต็งที่ไม่เคยโดนแฟนนางงามสาปแม้แต่วันเดียว
อืม
มึง
ใครพูดชื่อมาเลย
แอนนาเสืองามเอี่ยมค่ะ
อืม
<laughs> อันนี้พูดตรงๆเลยมึงสวยมากสวยทุกวันและไม่มีพร่อง
อืม เป็นด้อมเขาปะเนี่ย
เป็น <laughs> อยู่หลายด้อมอยู่หลายด้อมก็อยู่แบบเราก็ทำข่าวนางงามแล้วอยู่หลายคนแต่แอนนาเป็นคนที่แบบหาข้อติไม่ได้แม่
อืม อ่า อืมอืม
และดูอย่างตอนที่พูดทัศนคติดูสายตานางดิสายตานางสื่อสารสายตานางแบบกูจะเอากูจะเอามงตลอดเวลาและเวลาเอานางพูดอะยิ้มสว่างว่าบคนลุก
อืม อืม แอนนาเป็นคนที่พูดแบบเนี้ยมาตั้งแต่รอบ
เออ
keyword แล้ว
อืม
แล้ว keyword เป็นยังไงวันนี้เป็นอย่างนั้น คือเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะ
ใช่
กับการที่พูดแล้วมัน touch ใจคนอะ
ใช่ แล้ว
เออมันจะมีนางงามไม่กี่คนที่รู้สึกว่าพูดแล้วมันแบบเหมือนเขาเอาเราเข้าไปนั่งอยู่ในใจเขาได้อะ
อืม อืม แล้วอีกอย่างนางอ่ะเอาความที่นางอินไว้เรื่องความยากจนความมีปัญหาเกี่ยวกับความยากจนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มาผูกกับคำถามที่เขาโยนคำถามมาเรื่องการศึกษาอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
มารวมกันมาผูกกันว่าจะแก้ยังไงเอออันนี้มันมีความฉลาดที่เอาเรื่องที่ตัวเองอินมาบวกกับคำถามทำให้ตัวเองแบบรู้สึกอินขึ้นมาอีกในการถ่ายทอดออกมาเออ
อืม แล้วมันแล้วมันก็เลยขนลุกไง
ชอบ
ทีเนี้ยเราอยากจะเราอยากจะรอดูแอนนาต่อไปว่า
ใช่
ถ้ามันเป็นเรื่องอื่น
นางจะ
อ่า
ทัดใบพูดแล้วได้ทัดใจขนาดเรื่องที่นางอินไหม
อ่า ใช่ถ้าเป็นเรื่องอื่นที่มันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวนางโดยตรง
เออ ถูกต้องอืม
แอนนาจะสามารถพราวในการพูดหรือการตอบได้ได้ดีมากน้อยแค่ไหนอย่างไรซึ่งอันนี้เราเรากำลังรอดูอยู่
อืม อ่ะใช่
ก็มงไม่ติดอีก
ไม่ติดคนนี้ไม่ติดเลยส่งไปก็ยังไงก็สนุกได้ดูลุกทุกวันโอ้ยสวยชายขนาดนั้น
อืม
คนต่อไปอีกหนึ่งโกลเด้นเทียร่าแม่
ก็ต้องนิต้า
เป็นยังไงเออนิต้าคนนี้ก็พูดน่าฟังน่ารักน่าเอ็นดูเหมือนเดิมก็คือแต่ก็ยังแบบไม่ไม่มีอะไรว้าวเหมือนกันนิคลีน
อืม อืม
แต่คนที่ว้าวและชายสุดวันนี้คือเปปปี้ที่สุดอืมถ้าจะให้เคาะคนที่กราฟพุ่งสำหรับเราวันนี้เปปปี้แอนนานิคลีนิต้าอ่าเน้นเยี่ยมนะ
ถูกต้อง สิ่งที่เราให้เปปปี้เพราะว่าเปปปี้ทำให้เราลืมทุกอย่างที่มันเป็นข้อบกพร่องในวันนี้ของนางไปหมดเลยทั้งเรื่องของผมที่มันอาจจะดูงงๆหน่อยเรื่องของภาษาไทยที่พูดไม่ได้แต่ก็มีคำถามที่เขายิงมาว่าเรื่องของภาษา
เออ อืม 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 เออใช่ ใช่นางก็จะตอบได้ว่าเออมันแบบมันยากเหมือนกันเดี๋ยวต้อง
แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือได้ใจไปตรงที่แบบอินความความเรียว
ความเรียวความเป็นธรรมชาติของนางได้ใจแฟนนางงามแล้วตอนเนี้ย
และมันแล้วเราเชื่อว่าจริตหรือวิธีการแบบเนี้ยเมื่อเมื่อไปอยู่บนเวทีใหญ่หรือ
อืม
เอ็ม ยู ใหญ่
เออ
มันจะทำให้เขาอะดูมีเสน่ห์และดูต่างจากคนอื่น
อืมจริง
ไปเลยด้วยองค์รวมด้วยด้วยกายภาพภายนอกคือสวยอยู่แล้วมีออร่าในตัวเองอยู่แล้วและยิ่งมีความเป็นธรรมชาติและมีตัวตนเพราะว่า
อืม
เอ็ม ยู อ่ะ
อืม
ต้องการหาผู้หญิงที่สามารถแสดงตัวตนของตัวเองออกมาได้จริงๆ
ใช่สามารถพูดกับคนทั้งโลกได้รู้เรื่องได้ทัดใจเข้าใจ
ว่าฉันเป็นคนแบบนี้และฉันก็จะเป็นอย่างนี้ฉันจะไม่เป็นคนอื่นฉันจะเป็นของฉันแบบนี้
ต่อ ถูก
ก็เลยทำให้วันนี้เราได้เห็นหลายๆคนที่แบบเออ
ใช่ เออมีของ
มั่นใจแล้วว่าแบบ จะเข้าไปยืนในห้าได้ไม่ยาก
และแม่คิดว่าวันนี้มันจะมีใครที่พอพอแบบมามืดที่แบบปาดห้าได้ไหม
วันนี้หรอ
ณวันนี้หรืออยากจะมอง
ฉันเห็นคนหนึ่ง
พูดชื่อมา
ฉันเห็นคนหนึ่ง
เราต้องพูดชื่อจะไม่พูดว่าเห็นใครพูดชื่อ
นางสาวเชียงใหม่
อ่าไอโกะ
ใช่
แน่นอนเออจริงคนนี้น่าจะแบบมามืดอีกคนหนึ่ง
ใคร
แองจี้สาวิตรา
เออแองจี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ทำให้วันนี้คือนอกจากชุดจะฆ่าแล้วอะนะ
อีโด เออ ใช่
นางก็ยังมีการพูดคุยที่รู้สึกว่าแบบเออน่าฟังจังเลยดูดูทำให้เราเคลิ้มไม่กับนางอะไรเงี้ย
เออ อืม
ดูไม่ง่วงดูแล้วแบบ
จริง
เออน่าน่าดูไปจนถึงตอนนางพูดจบถึงคำสุดท้ายอะ
เออแล้ววันนี้ว่าใคร drop ตัวเต็งที่แบบเออรู้สึกแบบ
วันเนี้ยแอบเสียดายแอบเสียดายอายกัน
อืมไม่ไม่ไม่เชิง drop แต่รักษามาตรฐานของตัวเองได้แต่การสื่อสารสายตาออกมามันดูเศร้านิดนึง
อายกัน อืม อืม ด้วยความที่สารที่น้องต้องการจะสื่อออกไปอ่ะมันเป็นเรื่องราวของความแบบ
อืม
ของความที่ต้องใช้ inner และ emotional มากๆอ่ะเนาะ
ใช่ ใช่
มันไม่ใช่เป็นเรื่องของพลังความแข็งแกร่งหรือ powerful ใดๆมันคือเรื่องของ emotion เรื่องของความรู้สึก
อืม
น้องอาจจะระวังแนวทางมาแบบนี้แหละแต่เผอิญว่าพอมันยิ่งพูดเรื่องแบบนี้ไปในเวลาตอนเนี้ยในบริบทวันเนี้ยนะมันก็ยิ่งทำให้รู้สึกว่าแบบ
อืม
น้องดู drop ไปกว่าคนอื่นๆอืมกับกับเรื่องที่น้องเตรียมมาพูดอ่ะไม่ใช่ว่าเรื่องที่น้องเตรียมมาพูดไม่ดีนะ
จริง อ่ะ ด
ดีแต่เผอิญว่าเวลาวิธีการสื่อสารของน้องหรืออะไรเงี้ยมันทำให้
ี
อายการดูดูดูหม่นไปนิดนึงวันเนี้ยดูเราจะไม่อยากเห็นความเศร้าอยู่ในแววตานางงามเท่าไหร่ถ้าไม่จำเป็น
ใช่มันต้องเป็นแววตาที่แบบกล้าที่จะเอากล้าที่จะสื่อสารกล้าที่จะพูดสื่อสารต่อคน
อืม อืม
อืม
วันนี้น้องอาจจะตีโจทย์ว่าน้องอยากมาแนวแบบอินให้ทุกคนอินแล้วก็แบบ
เออ
แล้วก็แบบเข้าถึงความรู้สึกอะไรเงี้ยแต่บางทีมัน
อืม
มันต้องแฝงถึงความแข็งแกร่งเข้าไปด้วยเพราะว่าผู้หญิงสมัยเนี้ยที่เอ็มยูต้องการคือต้องมีความ strong
อืม จริง แล้วก็วันนี้เป็นไงการจัดงานรู้ว่ารู้สึกว่ารอบนี้เป็น signature ของ ที พี เอ็น เลยนะ ลงบันไดเลื่อนแล้วก็ต้องมาพูดทัศนคติทำให้แบบหลายๆคนได้เห็นตั้งแต่ปีแรกเลยป่ะเนาะที่เราได้เห็น
บันไดเลื่อน อืม ใช่ ใช่แล้วแต่ละปีก็จะมีธีมสีที่ต่างกันออกไปปีนี้สีชมพู
อืม ใช่สีชมพู แล้วก็เอาจริงๆเชื่อว่าวันนี้ก็จัดงานโอเคหอใหญ่ก็คือมีอีกหนึ่งกิมมิคที่เพิ่มมาคือให้แฟนนางงามอ่ะส่งคำถามและสามารถขึ้นไปถามหน้าเวที
อืม ซึ่งชอบมาก
มันกลายเป็นว่าเราได้จับต้องนางงามเขาแบบได้ง่ายอยู่ถึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วมันทำให้ ที พี เอ็น
เออ
ดูลุคของ ที พี เอ็น ดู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 เข้าถึงง่ายดู
ใช่
นางงามทุกคนหรือแฟนนางงามทุกคนสามารถที่จะเข้าถึงได้และ
ใช่
และและและอยากจะมีส่วนร่วมกับการประกวดมากขึ้น
อืมแม่แล้ววันอาทิตย์นี้
เออ
swimsuit
ที่หัวหิน
เป็นยังไงเดินบนหาดทรายมีรันเวย์บนหาดทรายคุณแล้วขนลุก
วันอาทิตย์เนี้ยมันจะเป็นวันปล่อยของของสาย performance
อ่า อ่า
วันเนี้ยบางคนอาจจะยังไม่ได้ฉายเมื่อกี้เราลืมพูดถึงใครรู้ป่ะ
ใคร
เรเน่
โอ้ยหายไปไหนเลยแม่
เราลืมพูดถึงเรเน่จริงๆเรเน่ไม่แย่นะวันเนี้ยไม่แย่แต่ว่าก็ยังไม่ได้ฉาย
ไม่ได้ดูปะเนี่ย อ่ะ มันมีคนที่ดี มันมันมีคนที่สำหรับเรามันมีคนดีกว่าสำหรับเรานะเออแต่น่าดูเลยเน่วัน swimsuit
วันนี้เรเน่มีเห็นถึงความสว่างเห็นออร่าแล้วแหละแต่แบบแต่พอเวลาพูดหรือเวลาแสดงทัศนคติอะไรออกมามันกลับกลายเป็นว่ามันอาจจะไปดึงความออร่าของนางลงมานิดนึง
อืม อืม ใช่
มันไม่มันไม่ได้พูดแล้วมันทำให้เสริมออร่าออกมาอีกแต่ว่ามันอาจจะมีบางอย่างหรือน้องอาจจะมีความกังวลหรืออาจจะมีความกดดันอะไรไม่รู้ในวันนี้นะ
อืม อืม
แต่ถ้าวันไหนที่น้องปลดล็อกความรู้สึกเหล่านี้ได้แล้วน้องแบบ
เออ
ทะยานไปโดยที่ไม่มีอะไรมาเป็นตัวกั้นน้องจะยิ่งชายกว่านี้ก็จะยิ่งดูสวยกว่านี้อีกวันนี้สวยแล้วนะวันนี้ชอบลุคเรเน่มากนะ
อืม ใช่สวย
ชอบการจัดชุดชอบการทำผมชอบการแต่งหน้าชอบการทาปากชอบทุกอย่างเลย
เออเหมือนลุคเหมือนมีนาชอบ <laughs> เออ
ใช่ลุคดีแล้ววันเนี้ย รู้แล้วว่าเดี๋ยวเรเน่จะต้องปล่อยของเรื่องลุคเรื่องอะไรอีกอีกเยอะมากเราก็เรารอดูแล้วว่าแต่ว่าเราอยากให้เรเน่ทำลายกำแพงความกดดันเนี่ยให้มันหายไปสนิทเลยซึ่งเรเน่เป็นคนทำได้อยู่แล้วเราเชื่อ
เออ อืมจริงเดี๋ยวเรากลับมา
อืม
recap รอบ swimsuit หัวหิน
อืม
ฝากติดตามด้วยนะคะ
ฝากติดตามด้วยนะว่าวันนั้นกราฟใครจะพุ่งกราฟใครจะลง
เออ โอเค
ปีนี้บอกเลยว่ายาก
ได้เลยฝากกดไลค์ กดแชร์ช่อง YouTube Facebook และก็ TikTok กะเทยกองถ่ายนะคะ